สวัสดีครับวันนี้สิงโตทำอะไรครับผม
จะมาดูที่ถ่ายรูปอันนี้คือที่ถ่ายรูป
โอ้อันนี้คือที่ถ่ายรูป
มี
เป็นที่ถ่ายหนังหรือเปล่านี่พ่อว่า
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ไหนมีอะไรอีก
ทีเล็กมันกินเนื้อ
โอ้ทีเล็กกินเนื้อกำลังกินเต็มปากเลย
อันนี้กล้องถ่ายทีเล็กกินเนื้อ
โอ้ทีเล็กมีกี่ตัวดิ
สองตัว
มีสองตัวเลยมีสีอะไรบ้าง
สีแดงกับสีเขียว
มีสีแดงกับสีเขียวนะครับทีเล็ก
อันนี้คือไฟ
อันนี้คือรถไตรเซราทอป
นี่ถอดได้นี่ไงเปิดได้นะครับ
โอ้เปิดได้ด้วยเอาไว้ทำอะไรเอาไว้ทำอะไรรถไตรเซราทอป
เอาไว้ขังทีเล็ก
เอาไว้ขังทีเล็ก
ทีเล็กเขียว
ทีเขียว
นี่นะครับอันนี้คือเทอราโนดอน
ครับ เทราโนดอน
เทอราโนดอนบินสูงมาแล้ว
เอาบินสูงไปแล้ว
อัน
บินไปไหน
เทอราโนดอนออกจากรังบินไปแล้ว
บินไปไหนเธอบินจากรังไปไหน
บินจากรัง
ไป
ติดรถไปเลย
อ้าวติดรถเลยเหรอ
รถหันหน้ามาเลย
หันหน้าไปไหน
รถจับเทอราโนดอนไป
ครับจะไปไหน
จับ ไปไว้ที่เดิม
จะไปไว้ที่เดิมอ้าวเข้ากรงไปแล้วครับเทราโนดอน เอาไปไหนที่นี้
บินไม่ได้แล้ว
อ้าวเหรอ
ตก
เอา
ถึงแล้วครับไปได้เลย
ถึงแล้วโอ้พามาส่ง พาเทราโนดอนมาส่งนะครับ
เสร็จแล้วรถไฟก็ไป
เสร็จแล้ว รถไตก็ไปไหนที่นี้ เมื่อกี้พาเทราโนดอนมาส่งตัวนี้มาส่ง
มาตรงนี้
แล้วไปเอาตัวไหนมาส่งอีก
ไม่ใช่ตัวนี้มันอยู่
ตัวไหนครับ
นี่แล้ว
ฮะ
ตัวนี้ก็ใช้เขาชนไปเลย
โอ้ใช้เขาชน
เขาชนตัวนี้ตูม
ตัวไหน โอ้ชนหางทีเล็ก
ตัวนี้มันจะกินพืช
ตัวไหนกินพืช
ตัวนี้แหละ
ทีเล็กสีอะไรกินพืช
ทีเล็กสีเขียวกับสีแดง
โอ้ตกลงกินทีเล็กสีทีเล็กนี่กินพืชหรือกินเนื้อครับ
เนื้อ
เอา
มันไตรเซราทอปมันแย่งพืชทีเล็กไปกิน
เหรอครับ
ทีเล็กมันกินเนื้อ
ทีเล็กกินเนื้อใช่ไหม
อยากมีเนื้อด้วยเด็ก
โอ
มันก็เลยกิน
้ เฮ้ยเสียงอะไร
เฮ้ยอุ้ย
เอ้ย เสียงอะไร เอ้า
เดี๋ยวมันก็หยุดละ
เสียงอะไรครับ เอ้าสิงโตไม่กลัวตุ๊กแกป่ะ
ไม่กลัว
ไม่กลัวเหรอโอ้เก่งจังเลย ไม่กลัวตุ๊กแกด้วย
อันนี้
โตไม่กลัวตุ๊กแกด้วยคร
ไดโนัเสาร์กินพืช
บ ไหนตัวไหนคือไดโนเสาร์กินพืชครับ
ไตนี่แหละ
เหรอไหนหันมาให้พ่อดูหน่อย
ใช่มันกระโดดจับพืช
อันกระโดดจัด
มันกระโดดจับพืชทีเล็กมันกินเนื้ออยู่
โอ้ มันกระโดดกัดพืชเลย
เดี๋ยวมันจะกินกลัวกินเข้าไปก่อนไงก็เลยเอาพืชมากิน
ใช่ไหมครับ
ใช่ก็เอาพืชตัว อื่นไม่อันนี้กำลังกินเข้าไป
โอ
นู่น้
กินเข้าไปในปากเลย
เดี๋ยวมันก็ถึงท้องเงินนี่แหละ
โอ้ท้องมันใหญ่ไหมท้องมันใหญ่ไหม
เดี๋ยวดู ใหญ่
ใหญ่มากเลยใช่ไหม
พ่อครับ ดูแล้ว อันนี้กล้องถ่ายทีเล็กดูน่ากลัว
ตัวต้องมาอยู่ทางนี้มันไม่เห็นตัวไปอยู่ฝั่งนี้ ตัวต้องไปนั่งฝั่งนี้ลูกไปนั่งฝั่งตรงข้ามครับ มันไม่เห็นได้หนิมันเห็นแต่หลังได้นี่ลูก
เดี๋ยวมันเปิดสวิตช์ได้เด้
อะไรเปิดสวิตช์ได้
นี่แหละนี่
นี่ไปเปิดฝั่งนี้ตัวนั่งผิดฝั่งแล้วจะมองไม่เห็นในลูกนี่ ว้าว โอ้ยเริ่มมีไฟแล้วเริ่มมีไฟแล้ว
เอา
เริ่มมีไฟแล้วเอามาใกล้ๆพ่อหน่อย ไปเร็ว เอาตัวเลือกกลัวทีเล็กแล้วบ่
เลิกแล้ว
เลิกกลัวทีเล็กแล้วเหรอครับ
ใช่
เพราะว่าอะไร
พ่อครับอันนี้คือเทอร์โดครับ
โอ้เทอราโนดอนอีกแล้วตัวหลัก
อันนี้คือไฟ
นี่คือไตอ้าวชน
ชัด
ไตเซราทอปชน ตัวไหน
มันจะ ไฟเทอร์ขอบโดนถูกจับไป
ถูกจับไปไหน
โดนถูกจับไป โดนถูกจับ
จับไปไหน
จับไปเฉยๆจะไปดูทีเล็กกินเฉยๆ
จับไปเฉยเหรอ อ้าวเหรอครับ อ้าวไปแล้ว
มันจะมีครอบครัวอยู่ก็จับไปเลย
มันจะมีครอบครัวใช่ไหม
ใช่ก็เลยจับไปกลับมาดูมันกลับมาดูทีเล็กเฉยๆ
จะไปไหนแล้ว โอ้ไปดูทีเล็กด้วย ไปดูทีเล็กสีอะไร
ตัวนี้ร้องได้
อ้าวตัวไหนร้องได้ครับ
ตัวได้
โอ
แต่ทีเล็กนี่มันก็ขยับตัว
้ เอาทีเล็กขยับตัว
ข้างในมันกินแล้วเนี่ย
ใช่ไหมครับ
ใช่มันก็ขยับตัว ทีเล็กกัด
ทีเล็กกัดอะไร
ป้าไปดูเล็กเลยเอาไปได้เลย
ไปไหนจะไปไหนโอ้ไปแล้ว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 
ลงเท่เน่
อ้าวเบรกแล้ว
รถจอดไว้ตรงนี้
รถจอดไว้แล้ว นี่คือรถไตรเซราทอปนั่นเอง
ไป ขึ้นมาเลย
ขึ้นไปไหนครับ
ขึ้น ออกมาจาก
อ้าว
เอา ตัวไม่เห็นรูปไต
ไหนครับรูปไต
ก็อันนี้คือฟ้า ตัวดูจบเรียบร้อยแล้วก็เก็บแล้ว
ใช่ไหมครับ
ใช่ก็ดูจบแล้ว พ่อครับพ่ออัดคลิปไปให้ตัวดูเลย
โอ้ ไงล่ะอัดไปแล้วครับ โอ้รถไต่ซื้อแล้วท็อป
เฮ้ย เดี๋ยวถ้าอ่านหนังสือไดโนเสาร์ก็ถ่ายคลิปได้
ได้เลยหนังสือไดโนเสาร์อยู่ด้านบนนะเปล่าเดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปอ่านไปอาบน้ำด้วย
เดี๋ยว ตัวจะอาบชู
เราไปอาบน้ำปะ
อาบชู
เอาบ๊ายบายก่อนเร็วสิงโตจะไปอาบน้ำแล้วครับบ๊ายบายก่อนนะครับ